บริษัท Top Feed Mill จำกัด เริ่มต้นผลิตอาหารสัตว์สำเร็จรูปมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ด้วยประสบการณ์อันยาวนานเกือบ สามสิบ ปี เราทำงานอย่างมืออาชีพ ด้วยวิสัยทัศน์ที่เน้นคุณภาพและจำหน่ายในราคาคุณธรรม เรามุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจควบคู่ไปกับการพัฒนาบุคลากร เราคัดสรรวัตถุดิบด้วยกระบวนการตรวจสอบคุณภาพที่มีความถูกต้องแม่นยำและทันสมัย วัตถุดิบที่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพจะถูกลำเลียงนำไปจัดเก็บในพื้นที่ที่เหมาะสม ในระหว่างการจัดเก็บมีกระบวนการควบคุมวัตถุดิบให้มีคุณภาพตามมาตรฐานเพื่อการผลิตอาหารสัตว์ที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนตรงตามความต้องการของสัตว์ กระบวนการผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยในทุกขั้นตอน มีระบบการทำงานที่ควบคุมสั่งการด้วยคอมพิวเตอร์ มีกระบวนการตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอนการผลิต จนบรรจุเป็นผลิตภัณฑ์พร้อมจำหน่ายถึงมือลูกค้า ด้วยความเชื่อมั่นและไว้วางใจจากพันธมิตรคู่ค้า Top Feed Mill สามารถผลิตอาหารสัตว์ได้ตรงตามความต้องการของลูกค้าด้วยมาตรฐานการผลิตที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคในระดับสากล พร้อมทั้งมีตัวแทนจำหน่ายในทุกภูมิภาค Top Feed Mill มั่นใจอาหารสัตว์ อาหารคุณภาพ ตอบสนองความต้องการได้ครบครัน ถึงมือผู้บริโภคอย่างปลอดภัย ถูกหลักอนามัย ที่เราใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต เพื่อผลผลิตที่เปี่ยมด้วยคุณภาพ